วันนี้วันหยุดวันเสาร์นะครับ เช้าสบายๆ วันนี้เมนูพิเศษนะครับสำหรับครอบครัว ปกติเราไปซื้อมากินเนาะ
อืม
วันนี้เรานำลูกชิ้น อันนี้อะไรสาหร่ายใช่ไหม
ไก่สาหร่าย
ลูกชิ้นไก่สาหร่ายนะครับ มาทอด ให้ ได้รับประทานกันทั้งครอบครัวนะครับ น้ำมันเริ่มร้อนน้ำมันร้อนแล้วเดือดแล้ว นะครับก็นำ นี่เลยครับลูกชิ้น
ตรงไหนเนี่ย
สาหร่ายรวม นี่นี่ นี่ นี่ นี่โอ้ยลูกก็เริ่มเลยอ่ะ นะ ลูกใหญ่เบิ่มเลยอ่ะ โอ้หอมอ่ะ หอมมากเลย เฮ้ยน่ากินอ่ะเอามาใส่กับผัก กาดเหรอ
แล้วแต่จะกิน
นะใส่ผักกาด
แตงกวา
แตงกวาก็ได้น้ำจิ้มเนาะ น้ำจิ้มไก่ธรรมดาเนี่ยนะ
อืม จิ้มไก่ลูกชิ้นก็ได้นะ
น้ำจิ้มลูกชิ้นก็ได้ เดี๋ยวนี้สำเร็จรูปแล้วทุกอย่างสำเร็จรูปทั้งนั้นเลยโอ้โหลูกเริ่มเลยอ่ะ โอ้อันนี้ยังไม่ได้ทอดนะครับ สีแดงๆแบบนี้เขาเรียกว่าทอดมัน
แต่เป็นไก่
ลูกชิ้นทอดมันไก่
ลูกชิ้นทอดมัน
นะ ลูกชิ้นแต่ว่าเป็นรสชาติของทอดมันครับเป็นไก่นะอันนี้เป็นไก่นะครับไม่ใช่หมูนะครับ
เป็นไก่
ปิดแก๊สเรียบร้อยแล้วครับตักขึ้นครับนี่มีสวิงด้วย พักน้ำมันไว้ โอ้น่ากินน่ะ
จะได้ไม่อ้วน
เฮ้ยน่ากินน่ะ อันนี้ชุดสองนะครับชุด ทอดมัน
ทอดมัน
ลูกชิ้นรสชาติทอดมันแต่เป็นทอดมันไก่นะครับนี่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับเริ่มขยายใหญ่ขึ้นมาแล้ว เริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้วครับเดือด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 ใหญ่ขึ้นมาแล้วโอ้น่ากินมากเลย นะครับลูกชิ้น นี่เลยครับสูตรทอดมัน ลูกชิ้นทอดมันไก่ ไม่งงไม่งงนะ <laughs> ลูกชิ้นทอดมันไก่ครับ โหน่ากินนะ เฮ้ยลูกใหญ่ขึ้นมาแล้วหอมด้วย หอมมากๆเลย เฮ้ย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 หอมมากๆเลย โอ้อยากกินอยากกินอยากกิน เอาแล้วแล้วแล้วไก่แล้วได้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 แล้ว พักไว้ที่ตะแกรงนี้นะครับ ให้น้ำมันสะเด็ดลงหน่อย หยดหยดหยดหายไป น้ำมันน้อยลงน้อยลงน้อยลง แล้วเดี๋ยวไปใส่จานครับ เรามาดูนะครับว่าข้างในเนี่ย สีสันเป็นยังไงครับนั่นแหละ อันนี้ไก่นะ
สาหร่ายไก่
สาหร่ายไก่นะครับนี่ครับ
เนี่ยก็มีผัก
ด้านในเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นไง
นี่ทอดมัน
นี่ทอดมันไก่
ไก่ อร่อย
ร้อนร้อน
นี่ก็มีถั่วฝักยาวมีไก่มีเหมือนก็
โอ้ นี่นี่นี่เปรียบเทียบเลย
คล้ายเหมือนทอดมันปลานั่นแหละ
คล้ายๆเหมือนทอดมันเลยนะ ก็
ทอดมันปลา
เออเออนี่
แต่ก็
นี่ครับสองแบบนะครับ แบบที่หนึ่งไก่นะสีขาวนะ อันนี้ปลาครับ เอ้ย อันนี้ทอดมันครับ อันนี้แบบ
ทอดมันลูกชิ้น
ทอดมันลูกชิ้น อันนี้อะไรนะสาหร่ายไก่
ลูกชิ้นสาหร่ายไก่
ลูกชิ้นสาหร่ายไก่นะครับ เป็นแบบนี้นะอ่ะมาชิมกันดูซิเป็นไงโอเค เป็นไงเป็นไง
อร่อยกินน้ำจิ้มอ่ะพอดีเลย
กินน้ำจิ้มพอดีอ่ะ
ไม่เผ็ดมาก
โอเค
แต่มันนิดเดียว
ชิ้น
ไม่รสชาติเหมือนทอดมันปลาแต่ไปแค่เป็นเนื้อไก่
ไปกัน
ไก่สาหร่าย หอมกลิ่นสาหร่ายแล้วก็มีผักอร่อย
อืมอืม